สวัสดีทุกคนโอ้ดูหน้าของฉันมีสิวเม็ดเบ้อเริ่มเลยทำยังไงดีน่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องลงรองพื้นเป็นความสวยงามแล้วแหละ วันนี้จะนำเสนอไอเทมใหม่ของอาร์ตี้สองอันนี้อันแรกเลยนะครัชเป็น บี บี ครีมนั่นเอง Smooth and White Light บี บี Cream วันนี้หญิงแย้ใช้ ซี สาม เพื่อความเป็นธรรมชาติของผิวหญิงแย้นั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้นี่ light weight มากคือเรียกว่าเบาบางมากเลยนะคะ ถัดมาค่ะตัวนี้ก็ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็น Luminescent Tint Primer นั่นเองค่ะทำให้หน้าของเราดูฉ่ำวาว สามารถที่จะทำเป็น dewy look หรือฉ่ำวาวแบบเกาหลีได้เลยนะคะ วิธีการใช้เนี่ยก็สามารถใช้เดี่ยวๆได้เลย ผสมกับครีมบำรุงผิวตามปกตินะคะ อย่างที่ สอง ก็คือใช้ผสมกับ foundation แบบของหญิงแย้นะคะ ผสมกับ บี บี ครีมนั่นเอง และอย่างที่ สาม นะคะก็คือพอใส่ foundation เสร็จปุ๊บ ทารองพื้นบนหน้าเสร็จแล้วเราก็ค่อยลงเจ้าตัวนี้เข้าไป มันก็จะสวยงามมากเลยนะคะ แต่อย่าชอบผสมจ้า ถัดมาค่ะเป็นอาร์ตี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้หน้าของเราดูมีมิติลี้ลับมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นไอเทมเด็ดของอาร์ตี้ที่พลาดไม่ได้จริงๆลาสามารถที่จะเหลาหนังหน้าเหลาจมูก เหลาโครงหน้าต่างๆ ให้ดูเป็นมิติมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายก็ใช้พัฟนั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นแบบนี้นะจ๊ะ ถัดมาค่ะไอเทมเด็ดอีกอันหนึ่งนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะเป็น blush on ที่แย้สามารถเอามาปัดแก้มให้ดูมันวาว ใส่วิ่งสไตล์เกาหลีแบบนี้ได้เลยนะคะ เท่านั้นไม่พอสามารถนำมาไล่จมูกได้ด้วยนี่ จมูกดูเป็นติ่งขึ้นมาทันทีเลย หลังจากนั้นก็สามารถนำมา adapt กลายเป็น eye shadow สวยๆได้ เรียกว่า โอ้โห ยิ่งกว่า three in one นะจ๊ะ นี่ทำโหนกทำเหนิกอะไรได้หมดทุกสิ่งอย่างนะจ๊ะ อ่าหลังจากนั้นก็แต่งตรงแต่งตาตามปกติดัดขนตรงดัดขนตาแล้วก็แต้มใต้ตากรุบกริบนิดนึง แต่ตัวนี้จะเป็นแบรนด์มิลเล่นะจ๊ะ ไม่ใช่ของอาร์ตี้นะจ๊ะ อ่าถัดมาค่ะเป็นลิปสติกอาร์ตี้อีกแล้วค่ะ สี In Love นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ shiny มากๆเลยนะคะ ตัวนี้แบบน่ารักโอเคอ่ะดูสิจูบุมากสุดๆ อ่ะเป็นไงคะลุคแต่งหน้าวันนี้ของหญิงแย้โดยเครื่องสำอางช็อตเด็ดจากอาร์ตี้ไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่าค่ะ ผิวเขาจะแบบว่า glow มากนี่เห็นปะมันจะแบบเฮ้ยมันจะ glow มันจะไม่ใช่เป็นสี matte นะคะ ดังนั้นเหมาะกับสาวที่ต้องการเอ่อฉ่ำวาวเกาหลีสุดๆเลย โอเคปะ